วันนี้นะคะจะมาสอนเรื่องเรียนนี่เห็นกันเปล่าภาษาอังกฤษนะก็วันนี้ได้ไปสอบมาก็ได้สิบคะแนนเต็มวันนี้จะมาอ่านให้ดูนะคะเอ่ออานเอก่อนนะคะเอวันนี้นะคะจะมาสอนเรียนภาษาอังกฤษนะเอภาษาอังกฤษที่เขา คือเป็นโจทย์มาค่ะก็เป็น A กับ B นะคะจะอ่านให้ฟังค่ะ A t e l l l y love drawing and c o l r i n g in b o u e and r e i some B I enjoy drawing and painting A you know how to draw and paint B yes I do A when did you learn how to do that B I learned that in high school A Also, you drew an art class. B. Mm -hmm. Yes. I love and a I see. I see that you're all happy talented. B. Thank you very much. Boom Mam,ผู้นี้ไปแต่คือ picture นะคะให้ ให้เพืเอ่อนๆในห้องนะคะก็คือจะอ่านนี้สลับกัน A B นะคะแล้วก็ให้เปลี่ยนคู่เป็นคู่นะคะซึ่งเราไปอ่านกับเพืเอ่อนๆกลุ่มไหนเพืก็ุ่มว่าทําไมหรอผิดหรือเปล่าที่เราอ่านนี้นะคะแต่ก็ได้10คะแนนเต็นเกือบ10คนนะคะวันนี้ก็มาสองเรียนภาษาอังกีนเกมเท่เนานี้คะ่ะบ๊ายบายค่ะ See ซีรีส a เกมได้จ้าม